สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขอแสดงความเสียใจ ต่าย อรทัย แจ้งข่าวเศร้า สูญเสียคนสำคัญในครอบครัว แบบไม่ทันตั้งตัว หลายคนคงรู้จักสำหรับต่าย อรทัย นักร้องลูกทุ่งหญิงซุปเปอร์สตาร์ชาวไทย เจ้าของฉายาสาวดอกหญ้า ถ้าใครติดตามสาวต่ายจะเห็นได้ว่า เมื่อว่างจากการทำงาน สาวต่ายจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย สร้างความประทับใจให้เหล่าแฟนคลับ ล่าสุดต่าย อรทัยแจ้งข่าวเศร้ากลางอินสตาแกรม เผยข้อความเสียใจนำเอื้อยติ๊กน้องอาย กับการจากไปของพี่อ้ายเหลิม เหตุการณ์เกิดขึ้นไวแฮง ตั้งโตเตรียมใจบ่ทัน เมื่อวานช่วงบ่ายแก่ๆ แม่นิดเพิ่งโทรมาส่งข่าวแบบเข้าใจผิด คิดว่าเป็นน้องอ้ายล้มเข้าโรงพยาบาลกันอยู่เลย หลานสาวบอกยายนิดฟังมาผิด พ่อเป็นคนล้มอยู่โรงพยาบาลไม่ใช่หนู หนูเรียนหนังสืออยู่ เลยได้โทรถามไถ่ให้กำลังใจกับพี่สาว พี่สาวเล่าว่าเลือดไหลออกในสมองไม่หยุด ตั้งแต่ล้มคุณหมอไม่สามารถผ่าตัดได้ จน 4:40 น.พี่สาวส่งไลน์มาบอกว่าอ้ายเสียละเด้อ ไปดีเด้อพี่อ้าย สู้ๆเด้อ หลานอาย เอื้อยติ๊ก ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ